بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يتولى الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในโปรแกรมอบรมผู้ปกครองและเด็กกำพร้าในตอนที่100ด้วยการหยิบยกหนังสือที่มีชื่อว่าอิทฮาฟุนกิรอมบิชัรฮิกิตาบินจามิอฟินอัคลากวัลอาดาบมินบุลูกินมารอม เป็นหนังสือตำราที่รวบรวมหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงในเรื่องของจรรยามารยาท โดยท่านอิหม่ามอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีท่านได้รวบรวมหะดีษเหล่านี้อยู่ในหนังสือตำราของท่านที่มีชื่อว่าบุลูกุลมารอม วันนี้เราจะมาพูดถึงหะดีษบทนี้ที่ท่านเชคซอเลห์บินฟาวซานบินอับดุลลาห์ฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์ท่านได้อธิบายในหะดีษลำดับที่3ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์และบทวิงวอนต่างๆที่อยู่ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้เราจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องนั่นก็คือความประเสริฐของสถานที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ ฟัฎลุมายาลิซิซิกรีนั่นก็คือความประเสริฐหรือคุณค่าของสถานที่ที่มีการรวมตัวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งมัสยิดบ้านของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีการอ่านกุรอานรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีการวิงวอนมีการศึกษาเล่าเรียนหรือมีการ ประกอบศาสนกิจต่างๆที่หลักการศาสนานั้นได้วางเอาไว้ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการละหมาดการละหมาดสุนนะตะฮิยะตุลมัสยิด หรืออิบาดะห์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาดูในหะดีษลำดับที่3รายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามาญะละสะกอมุนมัจลิซันยัซกุรูนัลลอฮะฟีฮิอิลลาฮัฟฟัตฮุมุลมะลาอิกะฮ์ วะฆอชิยัตฮุมุรเราะห์มะฮ์ วะซะกะรอฮุมุลลอฮุฟีมันอินดะฮ์อัครอญะฮูมุสลิมหะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าไม่มีกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใด รวมตัวกันในสถานที่แห่งหนึ่งและพวกเขาได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ ในสถานที่แห่งนั้นเว้นแต่ บรรดามาลาอิกะห์บรรดาเทวทูตได้ห้อมล้อมพวกเขาไว้ วะกอชียะฮุมุรเราะห์มะห์และความเมตตาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแผ่ความเมตตา ให้กับพวกเขาบรรดาผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีหนำซ้ำอัลลอฮ์ ทรงรำลึกถึงพวกเขา ทรงชมเชยพวกเขาทรงสรรเสริญถึงพฤติกรรมที่พวกเขานั้นได้รำลึกถึงพระองค์ ในสถานที่ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ชมเชยต่อหน้าบรรดามาลาอิกะห์ ผู้ใกล้ชิดหะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมอยู่ในหนังสืออิหม่ามมุสลิมรหัสหะดีษ2699และในหนังสืออิบนุมาญะห์รหัสหะดีษ3791ส่วนสำนวนนี้เป็นสำนวนของอิบนุมาญะห์ และท่านชัยคุน และท่านอิหม่ามอัลบานีท่านได้พูดถึงหะดีษบทนี้เป็นหะดีษซอฮีห์ อยู่ในหนังสือซินซิละตินอะหะดีษซอฮีฮะห์ เล่มที่1หน้าที่157และในหะดีษลำดับที่75อยู่ในหนังสือซอฮีห์ซุนันอบีดาวูดของท่านรหัสหะดีษ1308ลองมาดูความหมายในหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงคุณค่าหรือความประเสริฐของการรวมตัวกัน หรือสถานที่ที่มีการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเช่นใน สถานที่ที่มีการรวมตัวกันในมัสยิดบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หะดีษบทนี้เนี่ยได้พูดถึงคุณค่าความประเสริฐ ในสถานที่ที่มนุษย์นั้นมีการรำลึกถึงพระองค์ไม่ว่าจะเป็นสถานที่แห่งใดก็ตาม คือสถานที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถูกรำลึกถูกพูดถึงด้วยกับการกล่าวรำลึกเช่นอะไรบ้างเช่นการกล่าวซุบฮานัลลอฮ์การกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์การกล่าวอัลลอฮุอักบัร การ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์การกับเนื้อกับตัว เมื่อมุสลิมเนี่ย นั่งในสถานที่แห่งหนึ่งไม่ว่าจะสถานที่ใดก็แล้วแต่ และพวกเขานั้นรำลึกถึงอัลลอฮ์ ในมัสยิดหรือในสถานที่ใดก็แล้วแต่ที่มีการ ศึกษามีการเล่าเรียน หลักการศาสนาและพวกเขาได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สถานที่แห่งนี้เนี่ย เป็นสถานที่ที่ผู้คนนั้น ได้รับประโยชน์อันมากมาย ดังนั้น คุณค่าของบุคคลที่รวมตัวกันหรือศึกษาในหลักการศาสนาของอัลลอฮ์ที่อยู่ในบ้านของพระองค์ หรืออ่านอัลกุรอานต่างคนต่างอ่านอัลกุรอานสถานที่แห่งนี้เนี่ยบรรดา มาลาอิกะห์หรือเทวทูตเนี่ยก็จะอะไร ก็จะห้อมล้อมพวกเขาเอาไว้ ลิอันนะฮุนากะมะลาอิกะฮ์ซัยยาฮีนะยะตะตับบะอูนะฮิละกะซิกร เพราะท่าน เชคซอและท่านได้กล่าวว่ามีมาลาอิกะห์บางส่วนที่พวกเขานั้น ท่องเวหาสอดส่อง บรรดาผู้ศรัทธาที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ พวกเขาจะติดตาม ในสถานที่ที่มีการรวมตัวกันในสถานที่ที่มีการอะไรการรำลึกถึงพระองค์ เมื่อเวลาพวกเขาเนี่ยเมื่อเวลาบรรดามาลาอิกะห์เนี่ยได้เห็นบ่าวของพระองค์ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์พวกเขาก็จะนั่ง ร่วมกับบรรดาผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ และหลังจากนั้นพวกเขาก็ ห้อมล้อมบรรดาผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ บรรดามาลาอิกะห์เหล่านี้เนี่ย คือบรรดามาลาอิกะห์ที่ใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บรรดามาลาอิกะห์เหล่านี้คือบรรดาผู้ที่ใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์พวกเขานั้น เข้ามาร่วมวงในการรำลึกถึงพระองค์ห้อมล้อมบรรดาผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าบ่าวคนใดที่รำลึกถึงพระองค์ ไม่ว่าบ่าวคนใดที่รำลึกถึงพระองค์นี่คือ ความสำคัญของการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีหนำซ้ำพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดาชัยฏอนหรือบรรดา มารร้ายเนี่ยมักที่จะออกห่างในสถานที่ที่มีการรวมตัวกัน สถานที่ที่มีการ รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเช่นในมัสยิด ดังนั้น การรำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ย ถือเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้บรรดามาลาอิกะห์นั้น มาอยู่ร่วมกับบ่าวของพระองค์ และการ นั่งร่วมของบรรดามาลาอิกะห์นั้นถือเป็น สิ่งที่อะไร สิ่งที่ประเสริฐ สิ่งที่ มีคุณค่าเพราะเนื่องจากว่าบรรดามาลาอิกะห์นั้นพยายามที่จะ ขอดุอาวิงวอนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้บ่าวของพระองค์นั้น ได้รับการอภัยโทษได้รับความเมตตาด้วยเหตุนี้ ถ้าหากว่า ในหะดีษบทนี้เนี่ยเรามองตรงกันข้าม กับสำนวนหะดีษเนี่ย จะได้อีกความหมายหนึ่งนั่นก็คือมัฟฮูมุลมุคอลาฟะห์ ใครก็ตามที่เผลอเรอ จากการรำลึกถึงพระองค์ ชัยฏอนนั้นก็จะมายุแย่ชัยฏอนนั้นก็จะเป็นที่รักสำหรับตัวของ บรรดาผู้ที่ออกห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุสซุครุฟองค์การที่36วะมัยยะชูอันซิกริรเราะห์มานนุกัยยิดละฮูชัยฏอนัน ฟะฮุวะละฮูกอรีน ใครก็ตามที่เหินห่างหรือเผลอเรอ จากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ จากการรำลึกถึงผู้ที่เมตตา จากการรำลึกถึงผู้ที่ชื่อว่าอัลเราะห์มาน เราก็จะ ทำให้เขานั้นมีชัยฏอนมาเป็นสหาย ใครที่หมกมุ่นกับความชั่ว อัลลอฮ์ก็จะทำให้ชัยฏอนนั้นมาหมกมุ่นกับตัวของเขาส่วนใครที่ หมกมุ่น อยู่ในการรำลึกถึงอัลลอฮ์ บรรดามาลาอิกะฮ์ก็จะอยู่ห้อมล้อมจะอยู่ร่วมกับพวกเขา นี่คือ คุณค่าของการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประโยคต่อมาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า วะฮัฟฟัตฮุมุลมะลาอิกะฮ์วะฆอชิยัตฮุมุรเราะห์มะฮ์ บรรดามาลาอิกะฮ์นั้น จะห้อมล้อม จะนั่งร่วมกับบรรดาผู้ที่รำลึกถึงพระองค์ และความเมตตานั้น แผ่คลุม ไปยังบรรดาผู้ที่รำลึกถึงพระองค์ หมายถึงปกคลุมความเมตตานั้นปกคลุม บรรดาผู้ที่รำลึกถึงพระองค์ตะตะนัซซะลุอะลัยฮิมุรเราะห์มะฮ์วะตะอุมมุฮุมเราะห์มะตุลลอฮ์ หมายถึงความเมตตานั้นพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานมาจากฟากฟ้าให้พวกเขานั้นได้รับความเมตตา ได้แผ่ความเมตตาปกคลุมแก่บรรดาผู้ที่รำลึกถึงพระองค์วะอะซอมุมินซาลิกะอันนัลลอฮะยัซกุรุฮุมฟีมันอินดะ มิหนำซ้ำพี่น้องสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดนั่นก็คืออัลลอฮ์ก็จะรำลึกถึงบรรดาผู้ที่รำลึกถึงพระองค์ใครก็ตามที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็จะรำลึกถึงเขาเหมือนกับหะดีษที่เรานั้นได้พูดถึงในตอนที่แล้วในตอนที่99ดังนั้นอัลลอฮ์ก็จะชื่นชมก็จะนำ บ่าวของพระองค์ที่รำลึกถึงพระองค์นั้นไปอวดบรรดามาลาอิกะฮ์ที่อยู่บนฟากฟ้าบรรดามาลาอิกะฮ์ที่ใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารำลึกถึงบรรดาผู้ที่ศรัทธาบรรดาผู้ที่เป็นบ่าวของพระองค์ที่พวกเขานั้นหมั่นรำลึกถึงพระองค์ ในช่วงที่พวกเขานั้นอยู่ในโลกดุนยา วะยัซกุรุฮุมุลลอฮุฟิสสามา เมื่อพวกเขาเนี่ยรำลึกถึงอัลลอฮ์ บนแผ่นดินของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็จะรำลึกถึงพวกเขาบนฟากฟ้าที่สูงส่ง อัลลอฮ์ก็จะชื่นชมบุคคลเหล่านี้ต่อหน้าบรรดามาลาอิกะฮ์ที่ อยู่ร่วมที่ใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะฮาซาฟีฮิฟัฎลุซิกริลลาฮิอัซซะวะญัลนี่คือความประเสริฐของการรำลึกถึงอัลลอฮ์ความประเสริฐของการวิงวอนขอต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่วน การรวมตัวกันนั้นถือเป็นสิ่งที่ ขัดต่อหลักการศาสนาดังที่กลุ่มต่างๆอย่างเช่นกลุ่มโซฟีตาริกัตที่พวกเขานั้นรำลึกถึงอัลลอฮ์ที่เป็นกลุ่ม รวมตัวกันเป็นกลุ่มสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มันค้านกับหลักการศาสนาเพราะอะไรพี่น้อง บางคนถึงขั้น ใช้สำนวนการรำลึกถึงอัลลอฮ์ที่เติมแต่งขึ้นมา หรืออุตริกรรม ในการใช้สำนวนต่างๆที่มันไม่เคยปรากฏอยู่ในอัลกุรอานหรือหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นการ ใช้สำนวน ที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานหรือหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือเป็นสำนวนที่สละสลวยยิ่งกว่าบุคคลที่เติมแต่ง หรือ อุตริกรรมในเรื่องของสำนวนในการรำลึกถึงพระองค์ หรือเติมแต่ง คำวิงวอนต่างๆที่มาจากตัวของเขาเองบรรดาซอฮาบะห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน พวกเขารู้ภาษาอาหรับ แต่อย่างไรก็ตามเขาต้องการที่จะให้ท่านนบีนั้นสอนดูอาต่างๆบทรำลึกต่างๆยกตัวอย่างเช่นท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา และบรรดาซอฮาบะห์มากมาย ที่ปรากฏอยู่ในหะดีษที่บอกถึงอะไรความสำคัญที่พวกเขานั้นต้องการที่จะให้ท่านนบีนั้นสอนในเรื่องของสำนวนการรำลึกถึงอัลลอฮ์ เพราะสำนวนการรำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถูกวะฮยู และได้สอนให้กับบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยการรำลึกถึงอัลลอฮ์บทรำลึกถึงอัลลอฮ์บทดุอาที่ท่านนบีสอนเนี่ยมันเป็นบทดุอาที่กระทัดรัด และเป็นบทดุอาที่เป็นการสรรเสริญหรือเป็นสำนวนที่สละสลวยมากกว่า บรรดาซอฮาบะห์ที่พวกเขาได้เติมแต่ง ลงไปดูพี่น้องผู้ที่มีอีมาน บรรดานบีต่างๆพวกเขาใช้สำนวนที่สละสลวยในการ อ้อนวอนในการวิงวอนขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น บทรำลึก ที่มีปรากฏอยู่ในอัลกุรอานหรือแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องยึด นำมารำลึกถึงอัลลอฮ์นำมาใช้เพื่อที่จะรำลึกถึงพระองค์ วะกุลลุวาฮิดินยัซกุรุลลอฮะฟีนัฟซิฮิมุนฟะริดันอานินอาคอรีน และ จงระวัง เมื่อเวลาเรารำลึกถึงพระองค์เนี่ยพยายามอยู่เพียงลำพัง หมายถึงให้รำลึกถึงอัลลอฮ์นั้นตัวใครตัวมันนั่นเอง ไม่ต้องบอกคนอื่นไม่ต้องตะโกนให้คนอื่นรู้ว่าฉันเนี่ยรำลึกถึงอัลลอฮ์ ใช้สำนวนใช้คำพูดที่ แผ่วเบาไม่สร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นบางคนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ศอลาวาต ให้กับท่านนบีหรือกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เสียงดัง และรวมตัวกันในมัสยิดสิ่งเหล่านี้รูปแบบอย่างนี้พี่น้องไม่มีในหลักการศาสนา บรรดาซอฮาบะห์ไม่เคยกระทำ และมีการกระทำของบรรดาซอฮาบะห์ที่มีการรวมตัวกัน และ บรรดาซอฮาบะห์บางส่วนเนี่ย เขา ห้ามปราม เขาบอกว่าการรวมตัวกันอย่างนี้ไม่เคยเกิดขึ้นท่านนบีไม่เคยสอน พวกเขาอ้างว่า พวกเขาไม่ต้องการอะไรเว้นแต่ต้องการที่จะประสงค์ดีเท่านั้น ซอฮาบะห์เนี่ยบอกว่าวะกัมมินมุรีดิน ไลยุฟลิฮะ บางสำนวนว่าลัมยับลุก กี่มากน้อยเพียงใดแล้ว ที่บุคคลหนึ่งเนี่ย ปรารถนาดีแต่เขานั้นไม่ถึงแก่นแท้ของผลบุญ หรือไม่ได้รับความสำเร็จ บางสำนวนของบรรดาซอฮาบะห์ที่พวกเขา ปฏิเสธหรือห้ามปรามบุคคลที่รวมตัวกันแล้วก็กล่าวซิกรุลลอฮ์อย่างนั้นอย่างนี้ มีการรวมตัวกันสิ่งเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นสิ่งที่อะไรบรรดาซอฮาบะห์นั้นเคยห้ามปราม ดังนั้น การรำลึก เป็นหมู่คณะหรือเป็นกลุ่มๆในมัสยิดหรือการเต้น ด้วยกับการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ถือเป็นการค้านกับแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การรำลึก เป็นหมู่คณะถือเป็นบิดอะห์อย่างหนึ่งถือเป็นการอุตริกรรมอย่างหนึ่ง มีคำพูด หรือมีคำถามที่ถูกถามท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ถูกถามในประเด็นดังกล่าว ว่าฉันเนี่ย เชื่อว่าใครก็ตามที่อุตริกรรมสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่เป็นการ บทรำลึกต่างๆที่ไม่เคยมีปรากฏจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ถึงแม้ว่า ท่านนบีจะพอใจก็ตาม ถึงแม้ว่าอิหม่ามของเขาหรือถึงแม้ว่าจะมีหลักฐานก็ตามหรือมีหลักฐานที่ถูกต้องจากบรรดารอซูล เพราะสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ท่านนบีไม่เคย เป็นแบบอย่างให้กับบรรดาซอฮาบะห์ ถ้าหากว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแน่นอนท่านนบี จะไม่ปล่อยให้ความดีเหล่านี้หลุดลอยหายไป ดังนั้นท่านนบีก็จะชี้นำให้เรานั้น รำลึกถึงอัลลอฮ์ด้วยกับรูปแบบต่างๆนานาดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เพราะมีหลายกลุ่ม ที่พวกเขาอะไรหันมาอุตริกรรมหันมาเติมแต่งอะไร เติมแต่งบทรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะกระทำได้ไหม ถามท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้ตอบว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ลาไรบะอินนันอัซการวัดดะอาวาต มินอัฟดอลินอิบาดาต มวลการสรรเสริญเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ไม่เป็นสิ่งที่แปลกใจเลยแท้จริงการรำลึกถึงอัลลอฮ์บทรำลึกถึงอัลลอฮ์สำนวนที่เป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์การวิงวอนต่างๆที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถือเป็นบทรำลึกที่ประเสริฐยิ่งในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เพราะการทำอิบาดะห์เนี่ยมันอะไร มันอยู่บนพื้นฐานของการหยุด จนกว่าจะมีหลักฐานใช้ ดังนั้นการเจริญรอยตามแบบอย่าง ถือเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง และไม่โน้มเอียงไปยังการใช้สติปัญญาหรือการใช้อารมณ์ใฝ่ต่ำหรือการอุตริกรรมต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอะไร ในเรื่องของสำนวนต่างๆในเรื่องของสำนวนต่างๆที่ไม่เคยปรากฏอยู่ในอัลกุรอานหรือหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นการใช้สำนวน ที่ไม่เคยปรากฏอยู่ในอัลกุรอานหรือหะดีษของท่านนบีเนี่ยบางครั้งอาจจะเป็นสิ่งที่ฮารอมบางครั้งอาจจะเป็นสิ่งที่อะไรอนุญาตบางครั้ง อาจจะเป็นสิ่งที่ อะไร อันตรายดังนั้น สิ่งที่สมควรอย่างยิ่งท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้แนะนำสิ่งที่สมควรอย่างยิ่งนั่นก็คือการหลีกเลี่ยง ไม่ให้เรานั้นใช้สำนวนที่ไม่เคยปรากฏอยู่ในอัลกุรอานหรือหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การยึด บทวิริดหรือการรำลึกถึงอัลลอฮ์ที่ไม่มีอยู่ในอัลกุรอานหรือหะดีษของท่านนบีเนี่ยถือเป็นสิ่งที่ต้องห้าม ถือเป็นสิ่งที่ต้องห้าม เพราะในสำนวนหรือบทรำลึกที่อยู่ในอัลกุรอานหรือหะดีษของท่านนบีถือเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุด และจะทำให้บุคคลเหล่านั้นเมื่อใช้บทรำลึกหรือบทดูอาบทวิงวอนด้วยกับสำนวนที่มีปรากฏหรือมีหลักฐานรับรองจากอัลกุรอานหะดีษ ความปรารถนาของเขาก็จะ ง่ายได้ ในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบรับ ความต้องการของเขาความปรารถนาของเขา เพราะเป้าหมาย ของทุกคนเมื่อเวลาดุอาเมื่อเวลาวิงวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะได้รับผลบุญดังนั้นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นก็คือจำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องยึด บทวิริดหรือการวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีหลักฐาน ไม่มีบทวิริดใดไม่มีบทวิงวอนใด ที่จะมาเทียบเท่าบทวิริดหรือบทรำลึกหรือบทวิงวอนที่อยู่ในอัลกุรอานหรือหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีบทวิริดใดที่จะประเสริฐกว่าการอุตริกรรม เพราะบทวิริดที่อยู่ในอัลกุรอานหะดีษนั้นมันประเสริฐกว่า สิ่งที่มนุษย์นั้นอุตริกรรมสิ่งที่มนุษย์นั้นเติมแต่ง คนที่เติมแต่งบทวิริดเนี่ย ท่านเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้กล่าวว่าญาฮิลุน คือบุคคลที่โง่เขลาเบาปัญญา เอามุฟัรริตุนหรือเป็นคนที่เพิกเฉยทั้งที่บทวิริดที่อยู่ในอัลกุรอานหะดีษของท่านนบีเนี่ยมีเยอะมาก เอามุตะอัดดินหรือไม่ก็เป็นผู้ที่ฝ่าฝืนต่อหลักการศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในหนังสือมัจญุมุลฟะตาวา เล่มที่22หน้าที่510และ511ก็ขอฝากเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะให้เรานั้น ให้ความสำคัญกับบทวิริดหรือบทวิงวอน ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนและมีสายรายงานที่ถูกต้องเพื่อที่เรานั้นนำไปปฏิบัติ และนำไปขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบทรำลึกเหล่านี้ถือเป็นบทรำลึกที่มีความประเสริฐดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านขอฝาก ประเด็นเหล่านี้เพื่อที่จะให้เรานั้น ให้ความสำคัญ กับบทวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีหลักฐานยืนยันก็ขอฝากและก็ปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์